สวัสดีร่างทรงมากวันนี้เพราะว่าเราในการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของเราด้วย
ถูกต้องครับผม
อ่ะก่อนอื่นซานต้าทักทายพี่ๆตรงนี้เลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับทุกคนนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับผมแซนต้านะครับ
มีพี่ๆเราแต่วันนี้เรามีพี่ต้ามาใกล้ตรงด้วย
สวัสดีมาก
ใช่
ครับ
วันนี้ทุกคนตั้งหน้ารอซานต้าใช่ไหมคะ อ่าทุกคนก็ตั้งหน้ารอ
โอ้
เออ
โอ้ชั้นสามชั้นสี่ก็มี
เยอะ ใช่ วันนี้เรียกว่า guest เราทำถึงเลย
ทำถึงมาก
แล้วก็ที่สำคัญวันนี้ FriendlyMe พาซานต้ามาแล้วหลายๆคนบอกว่าคริสต์มาสนี้อยากได้ของขวัญจังเลยอ่าปีนี้เรามีของขวัญอะไรจะให้แฟนๆไหมคะ
ครับผม ครับ แน่นอนครับ
อ่า
ต้องเป็น Friendly Me Grip Long Wear Complex Foundation อยู่แล้วนะครับ
อ่า
เรียกตลับสีดำเท่มาก
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ซึ่งในวันนี้เราจะมาพูดคุย
เออถ้าพี่ถ่ายตรงนี้ได้ป่าวะ
ว่ากันแค่เฉยๆไม่ได้ วันนี้พี่ต้าของเราจะต้องมาทำการโพสต์ด้วย
ครับ
เพราะว่าเราแอบเห็นในซีรีส์คุณอลันเนี่ยขายของไม่หยุดเลย
ครับผม
ร้อนไงร้อนร้อน
วันนี้เราอยากให้คุณอลันมาขายของเป็น FriendlyMe ของเราบ้าง
หุยหุ่นอะโต๊ะ
ยินดีครับ
อ่าฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตเชิญนะคะผลิตภัณฑ์ของเราตรงนี้เลยอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูท่าทางการโพสของพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุดของ FriendlyMe อ่าและเราจะให้ซานต้าโพสสักสามท่าเป็นการโอ้ยตายละขนาดขนาดยังไม่ได้โพสเลย คนกรี๊ดกันแล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวรอสักครู่เดียว เดี๋ยวที่เราจะนับหนึ่งสองสามแล้วถึงจะโพสนะคะ และท่าแรก หนึ่งสองสาม ว้ายอ่า อันนี้คือท่าแรกอ่าเออท่าแรกส่งสายตาหาพี่ๆทุกคน ถูกต้องถูกต้องพี่ๆทุกคนจะต้องมาทำการช้อปปิ้ง FriendlyMe ของเราฝากด้วยแป้งผสมรองพื้นนะคะโอเค อ่า
แกฉันอยากปรับแสงหน้าจอมากเลย
โอเค ขออนุญาตนะคะเพื่อความเป๊ะของพรีเซนเตอร์ในวันนี้
ยิ้ม กดหน้าจอแล้วให้มัน ดึงแสงลงดิ
และ ท่าที่สองคนดีหนึ่ง
พอไหม พอแหละ
สองสาม
ไม่ได้มันล็อก
ว้ายถูกต้องมาก ถูกต้องมากอ่ามีการส่องเข้าไปในกระจก ใครคือคนหล่อคนนั้นตายแล้ว อ่า เอ่อ และท่าสุดท้ายขอเป็นท่าแบบ FriendlyMe ที่ cute ที่สุด <laughs> เราจะมาใน way cute ที่สุดในวันนี้ และหนึ่งสองสาม เออ ส่งจุ๊บไปเลยคุณอารันเขาทำได้ดีนะคะ เออฉันต้องฝากซานต้าแล้วก็ฝากคุณอารันด้วยนะคะอ่า เยอะมากเยอะอ่า ถูกต้องถูกต้องถูกต้องเราต้องถ่ายทุกมุมลูกทางฝั่งนี้ก็มีหนูขายยังคะเออพี่พี่ฝากด้วยนะคะเป็นที่ดีนะคะพรีเซนเตอร์คนล่าสุดเลยนะคะฝากเอาไว้ด้วยฝากเอาไว้ด้วย ซึ่งดีอยู่แล้วซานต้าได้ลองใช้แล้วเป็นไงบ้างลูก
ไม่เคยทำให้ผิดหวังมองข้างบนตลอดเลย
ครับผมก็
ไอ
คือหลังจากได้มีโอกาสลองใช้เนี่ย
ขอบคุณเนย
เรียกได้ว่า
พี่ลอง
พี่จะเปลี่ยนแบต
เน่
แบตกล้อง
อุ้ยหน่อยหนูขายเลยลูก
ไหนอะไปไหนแล้ว
คือตั้งแต่ที่ลองใช้อ่ะคือผม
ไหนอะ
ต้องพกติดตัวมาตลอด
เออ
พูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าระหว่างวันอ่ะคือมันก็จะมีแบบ ความมันของบนใบหน้านะ
อ่ะถูกต้อง
ใช่ครับผมในวันที่รีบร้อนเราก็ใช้แป้ง Friendly Me
อ่า
ตบตบตบเสริมความงามเข้าไปเลย
ใช่ไหมเพราะว่าเป็นแป้งผสมรองพื้นด้วยฉะนั้นก็คือใครต้องการความกริบความอะไรตอบโจทย์แน่นอน
ถูกต้องครับ ใช่ครับ อืม หน้าเนียนแน่นอน
เนาะ
ทั้งวันแน่นอนครับ
อ่ะ วันนี้มีของขวัญมาฝากแฟนๆแล้วแล้วมีท่าทางความน่ารักมาฝากแฟนๆไหมไอ้
ครับ โอ้โห
วันนี้แฟนๆอาจจะอยากเห็นความน่ารักของเรา
ครับ
เออซึ่งหลายๆคนเนี้ยเห็นพี่ต้าในอจ เป็นพี่ต้าอยู่ตลอดเวลา
ครับ อ่า
อยากให้เป็นน้องต้าบ้างวันนี้
โอ้โห
เออหนูพอจะทำน้องต้าให้พี่ๆได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ได้เลยครับ
เออหนูต้องเรียกหมัมด้วยหมัมหมีครับเรียกหมัมหมีหมัมหมีครับ
มัมหมีครับ <laughs> เรียกมัมหมีคร
เออเออ
ั บฝากเป็นที่ดีด้วยนะคร
ฝากไว้ได้ด้วยถูกต้องถูกต้องถูกต้องอ่ะเอาเป็นว่าพูดคุยกันไปแล้ว
ับ
วันนี้พี่โซมีเกมให้เล่นด้วย
ได้เลยครับ
อ่าแล้วก่อนอื่นพี่โซจะให้ทำการจับผู้โชคดีนะคะห้าคนด้วยกันขึ้นมาเล่นเกมกันกับเราในวันนี้
ครับ ได้ครับ
อ่า
อุ้ยเกมอะไรอ่ะ
อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่แล้วสิ่งสิ่งนี้คือริบบิ้นนั่นเอง
ครับ อ่า
นะคะเราจะต้องมาทำการคลายริบบิ้นให้เป็นเส้นตรง
อ๋อไม่ใช่โยนเหรอครับ
ไม่โยนลูกเป็นการคลายให้เป็นเส้นตรง
อืม
ใครที่คลายออกได้เร็วที่สุด
ครับ
ถือว่าเป็นผู้ชนะ
อ่า
และจะได้ถ่ายรูปกับแซนต้าไปเลย
โอ้ไม่ต้องห่วงเลยครับ
เออ
ผมแพ้อยู่แล้วครับ
<laughs> ทำไมล่ะคะ
ผมไม่เคยแข่งชนะอะไรกับเขาบ้างเลย
อ๋อวันนี้เราอาจจะเป็น number one
เออ
เออ
ครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นให้แซนต้าทำการจับผู้โชคดีนะคะห้าคนด้วยกันนะคะ โอเค และคนแรกนะคะหมายเลข ยี่สิบเก้า ค่ะ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า นะคะ ท่านที่สองนะคะ หมายเลข ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อไปหมายเลข สิบ number ten หมายเลข สิบ ค่ะ และต่อไป หมายเลข เจ็ด ค่ะ number seven และคนสุดท้ายหมายเลข สิบสอง นะคะ สิบสอง หมายเลข สิบสอง นะคะ ก็จะมีหมายเลข ยี่สิบเก้า ยี่สิบเจ็ด หมายเลข สิบ หมายเลข เจ็ด แล้วก็หมายเลข สิบสอง นะคะ เชิญได้เลยนะคะห้าคนค่ะ เชิญทั้งห้าท่านบนเวทีได้เลยนะจ๊ะ
ชั้นสองยังอยู่กับเราใช่ไหมครับ อ๋อยังมีเสียง
ยังมีเสียง
นะครับ
วันนี้ซานต้าหล่อไหม หล่อมากอุ๊ยเอาแล้ว วันนี้ซานต้าน่ารักไหม อ่าและวันนี้ซานต้าถูกใจพี่ๆไหมคะ ถูกใจเออเลิศเลยล่ะอ่า
เออ
<laughs> โอเค ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเชิญทั้งห้าท่านนะคะบนเวทีได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวหยิบคนละอันถือไว้ในมือนะจ๊ะโอเค อ่า วิธีการคือ ใครให้เร็วที่สุดอ่าทำให้ได้เร็วที่สุดใครทำเสร็จแล้วให้ทำการยกมือขึ้นพร้อมกับเส้นตรงริบบิ้นเส้นตรงอ่า
ครับ อ่า
ถ้าทำเสร็จแล้วถ้าเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าซานต้าทำเสร็จคนสุดท้ายซานต้าจะโดนลงโทษในวันนี้
ครับ โดนลงโทษด้วยเหรอฮะไม่เหมือนไม่เหมือนในสคริปต์ที่คุยกันไว้
ไม่เลยเอออ่ะมาทุกคนพร้อมไหมจ๊ะ อ่าทุกคนพร้อมไหมคะ Are you ready? อ่าไม่พร้อมไม่พร้อมแต่ว่าวันนี้เราจะต้องแข่งขันกับซานต้าด้วยทำให้ได้ไวที่สุดคนเดียวคนแรกเท่านั้นนะจ๊ะโอเคถ้าพร้อมแล้ว หนึ่งสองสามไป
ทำอะไรอ่ะ
อ่าใครเสร็จแล้วยกมือเลยนะคะใครเสร็จแล้วยกมือนะคะ อ่าซานต้าโดนลงโทษแน่นอนค่ะยกมือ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  raise your hand raise your hand อ่า ให้ผู้ชนะเป็นที่เรียบร้อยสู้เขาค่ะให้ให้ซานต้าเป็นคนสุดท้ายเพราะว่าอยากจะเห็น touch my body สักทีอ่า เอออ่ะแล้วหนูไม่ได้ทำลิ้นพันนะคะคนดี
ที่ต้นหางนี้มันนี่มันตายแล้ว
เออไม่ซานต้าเมื่อกี้เรา random ไงล่ะอ่าพี่ทุกคนสู้เขาสู้เขาสู้เขาและและ อ่าซานต้าไม่ได้เป็นคนสุดท้ายแล้วสิอ๋อยังยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จสู้เขาค่ะสู้เขาสู้เขาค่ะ เอออ่า หมดเวลา โอเค ถือว่า ซานต้าทำภารกิจไม่สำเร็จนะคะแต่เราได้ผู้ชนะเป็นที่เรียบร้อยผู้ชนะของเราใหม่อยู่ข้างๆเรานี่เองนะจ๊ะโอเคเก่งมากเป็น number one เป็นคนที่ทำได้เลิศเลยทีเดียวนะคะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาถ่ายภาพกันก่อนเลยเป็นของขวัญในวันนี้นะคะ โอเค
ขาวเหลือเกิน
น่ารักมากขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ โอเคต่อไป <laughs> น่ารักไม่ไทยแต่ว่าขออนุญาตซานต้าถ่ายรูปก่อนอ่าหนูต้องถ่ายรูปก่อนก่อนหนูจะเต้นนะคะคนดีโอเคอ่ะเดี๋ยวให้ซานต้าถ่ายเดี่ยวหนึ่งภาพตรงนี้
อื้อหือเท่ว่ะ
อ่าถ่ายภาพตรงนี้อ่า
โอ้โห
ทำไมหล่อได้ถึงขนาดนี้ยิ่งเจอยิ่งหล่อนับวันยิ่งหล่อหล่อขึ้นเรื่อยๆหล่อแบบ up level นะคะโอเค
ใครไปไหน
อ่า
ใครไปไหนอะ
เลิศมากฉะนั้นเราจะต้องมาถึงบทลงโทษ
จะไปแล้วเหรอ
เมื่อกี้ซานต้าทำแพ้ไงล่ะซานต้าต้อง touch my body เออให้ดูอีกสักหนึ่งรอบเออแบบโซจึ้งเลยล่ะ
อ่ะเอายิ้มอยู่ใช่ไหม
นะคะโอเค และหนึ่งสองสามไปโอ้ต้องมีดนตรี
ต้องให้ทุกคนช่วยกันร้อง
ทุกคนช่วยกันร้องได้ไหมคะ
ได้
อ่าโอเคด้านบนร้องได้ด้านบน
ได้
โอเคฝั่งนี้ร้องได้ฝั่งตรงนี้ร้องได้ฉะนั้นทุกคนช่วยกันร้องอ่าและหนึ่งสองสาม
ให้เธอลองเข้ามา touch เข้ามา touch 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 my body ลองขยับเป็นจังหวะ you got me จะได้รู้ว่าเราเข้ากันได้ดีอ่า ให้เธอลองเข้ามา touch เข้ามา touch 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 my body ลองขยับเป็นจังหวะนะ baby จะได้รู้ว่าเราเข้ากันได้ดี
ทุกคนเก่งมาก เอายังไงไม่จบหรอ
อ่า
ก็นะ คนละจังหวะเดียวกัน
อาจจะอาจจะคนละจังหวะเพลงนะคะแต่เก่งมากๆขอเสียงปรบมือให้ซานต้าด้วยน่ารักน่ารักน่ารักนะคะโอเคมาถึงอีกหนึ่งช่วงความพิเศษตรงนี้เราขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารของเราขึ้นมาพูดคุยกันสักเล็กน้อยนะคะเรียนเชิญคุณจิรศักดิ์จิรพงศ์สิทธิ์นะคะและคุณเจษฎาจิรพงศ์สิทธิ์นะคะพี่เบียร์แล้วก็พี่แอมค่ะส่วัสดีค่ะ
ใช่ ใช ใช่
นี่เลยเป็นผู้บริหารจากแบรนด์
สำเนาเป๊ะ
Friendly Me นะจ๊ะอ่ะก่อนอื่นถามกันก่อนเลยทำไมถึงชูน้องซานต้ามาเป็นพรีเซนเตอร์ของเราคะลูกเอออุ้ย
โอ้ยตาลิมปิกก็นิดเดียว
อุ้ยนี่เลยล่ะนะมีที่มาที่ไป
ต้องเจอแบบนี้แหละ แต่ผมเนี่ย
อ่าแล้วซานต้ารู้สึกไงบ้างพอเขาติดต่อไปแบบอยากมาเป็นพรีเซนเตอร์
ครับ ตอนแรกที่แบบมีคนติดต่อมาก็คือดีใจมากๆครับผมเคยร่วมงานกับ Friendly Me กับพี่เบียร์อยู่แล้ว ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆครับผมต้องขอบคุณพี่เบียร์อีกรอบนึงครับขอเสียงดังๆให้ผู้บริหารเลยได้ไหมครับ
ค่ะ นี่เลยนี่เลยรวมถึงทางพี่แอมด้วยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบว่าช่วยกันคิดค้นผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมาให้เหมาะสมกับน้องซานต้าค่ะนี่เห็นไหมล่ะ
ก็คือต้องไปตัดเสียงฉันออก ฉันกรี๊ดช่ำเหมือนกันนะเนี่ย ใครไปใครไปไปไหน
เออฉะนั้นต้องฝากไว้ด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ของเราเป็นแป้งผสมรองพื้นนั่นเอง
กระเป๋าเรา กระเป๋าเรา
นะจ๊ะทางพี่เบียร์มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
เอากระเป๋ามานี่ปะ
ค่ะ
ใช่แล้วเนยก็ทิ้งเสื้อไว้เนี่ยนะ
ครับ อ่าและที่สำคัญหลังจากนี้เดี๋ยวเราก็จะมีกิจกรรมต่อเนื่องเรื่อยๆเลยเนาะกับซันต้านะคะฉะนั้นฝากพี่ๆทุกคนสนับสนุน FriendlyMe ของเราด้วยนะคะ
อ๋อโอเค หล่อเว้ย เคลียร์เคลียร์เคลียร์เร็วเคลียร์
โอเคเรามาถ่ายภาพร่วมกันตรงนี้ดีกว่านะจ๊ะ นี่เลย หนูส่งให้แฟนๆใช่ไหมให้แฟนๆช่วยกันกรี๊ดเนาะอ่าและเดี๋ยวเราจะมาถ่ายภาพกันนะคะหนึ่งภาพตรงนี้แบบไม่มีใครอยู่กับก่อนเลย
ได้ได้ ลูกให้ทำอะไรทำหมด ลูกอยากให้ทำอะไรแม่ทำให้หมดค่ะ
ขอบคุณนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการมอบช่อดอกไม้นะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะคะขออนุญาตเก็บช่อดอกไม้นะคะ แล้วก็ถือ Friendly Me Whip ของเรานั่นเองก็ฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะคะสำหรับ Friendly Me Whip Long Wear Compact Foundation นั่นเองนะคะ เป็นแป้งผสมรองพื้น มีกันทั้งหมดสามสีด้วยกันเลยใครที่แบบว่า
พี่ไม่ได้เอา external มาด้วยถ้าเอามาเดี๋ยวจะได้ให้ย้าย
ชอบ แต่งหน้าให้แบบเนียนกริบนะคะ
แต่ไม่มี
ก็ฝากเอาไว้ด้วยสำหรับแป้ง Friendly Me ของเรานั่นเองนะจ๊ะ
งั้นก็ไอ้นี่ก่อนก็ได้
โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้บริหารด้วย เดี๋ยวเราจะมาถ่ายวีฟี่ร่วมกัน เดี๋ยวเชิญซานต้าด้านล่างเลยนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาถ่ายวีฟี่กับแฟนๆทุกคนเลยในวันนี้นะคะ อุ๊ยผิวหน้าเนียนมากซานต้าใช้อะไรคะลูก
Friendly Me Friendly Me
เออ เออ ให้แฟนๆช่วยตอบด้วยน่ารักมากน่ารักมาก ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่เบียร์แล้วก็พี่แอฟด้วยนะคะ เดี๋ยวซานต้าขอหนึ่งภาพตรงนี้ อ่าหนูมีท่าทางอะไรสามารถบอกแฟนๆได้เลย อันนี้คือท่าท่า so hot ของเรานะเนี่ย เออ เออเอออ่า เป็นท่า so hot ไม่ว่าอากาศจะเย็นขนาดไหน เราสามารถ so hot ก็ได้ เพราะเราอยู่กับคน hot อ่า นี่ถูกต้องถูกต้องและขอวิดีโอด้วยนะคะ อ่า และ พูดอะไรดีคะหนูอยากพูดอะไรคะลูก เออหนูเลิศมากหนูเลิศมากหนูมีแฟนๆได้ตลอดเวลา พี่โจชอบมาก ฉะนั้น Friendly Me Christmas Eve X Santa อ่า และ
หล่อจริง
หนึ่งสอง สาม
FriendlyMe Christmas Eve X Santa
ซานต้า
ฉันเดือดคอเปล่าวะเนี่ย
ชอบมากชอบมากไม่เป็นไรค่ะลูกพูดผิดได้เป็นเรื่องปกตินะคะอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้มาถึงช่วงท้ายแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นนาทีของการรับของจากมือเราฉะนั้นเดี๋ยวพี่โซให้หนูแบบว่าอวยพรแฟนๆก่อนเลยพรุ่งนี้คือวันคริสต์มาสแล้ว
ครับผม ครับผม คริสต์มาสแล้วนะครับ
มีอะไรอยากบอกแฟนๆไหมคะ
ก็ วันคริสต์มาสนี้นะครับอยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยที่ support กันมาตลอดทั้งปีนะครับผมเดี๋ยวปีหน้านี้เราไปลุยกันยาวๆนะครับผม แล้วก็ฝาก Friendly Me ไว้ด้วยนะครับผมของขวัญวันคริสต์มาสของผมจากทุกคน ของผมถึงทุกคนเออ
เออเห็นไหมล่ะ
ครับ
พอเป็นคุณอลันแล้วดูแบบตุกตุกตะกักเล็กน้อยแต่ถือว่าเป็นคุณอลันที่ได้ดีเพราะว่าหล่อเลยล่ะอ่า
อ่า
ฉะนั้นต้องฝากคุณอลันไปด้วยฝากซีรีส์ด้วยนะคะ
ครับผม ครับก็ฝากซีรีส์มิสติคุณพี่ก็ on ไป น่าจะกลางเรื่องแล้วตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยนะครับผมฝากด้วยนะครับแล้วก็ฝาก
ครับ
Love You Teacher ด้วย
เออ
นะครับผมฝากแจสเปอร์ด้วยครับผมขอบคุณนะครับ
อ่า นี่เลยนี่เลยฝากน้องซานต้าไว้ด้วยนะคะ
ครับผม ก่อนจะไปขอเสียงดังๆหนึ่งทีให้ Friendly Me ได้ไหมครับ และที่สุดฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับแล้วเดี๋ยวเราให้น้องซานต้า standby ด้านหลังเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวกิจกรรมต่อมาเดี๋ยวเราจะเป็นรับผลิตภัณฑ์นี้จากมือน้องซานต้าเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้แฟนๆทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะได้รับผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วเชิญได้เลยค่ะ
เคยเปิดคลิปนี้อย่างเงี้ย แล้วพี่พี่นั่งข้างๆตกใจเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เสียงนี้เองค่ะ มาก บ้าบอ บ้าเอ้ย โอ๊ย หล่อเหลือเกิน จริง แค่ยิ้มก็แบบโอ๊ย เออ วิหกอะไรวะ อะไรอ่ะ ไม่ใช่โทรศัพท์หล่นไปข้างล่างใช่ไหม อะไรมีของเราไหมไม่ใช่นะ ถ้าของเราเขาคงด่าพ่อขึ้นมาแล้วล่ะ จะบ้า เราอ่ะหนึ่งดวงก็ไม่ได้ เงินก็ไม่มี ชีวิต หล่อจังเว้ย น่ารักจังวะ ป้าพี่ขอต้มหูได้ไหม
มองยังไงลืมลืมเลยนะ
จริง เมื่อกี้กะจะซื้อแล้วนะ สดใสจังวะ โคตรสดใสเลยอะอะไร <laughs> ป้าจะเห็นน้องยิ้มแล้วก็ยิ้มตามอะ แล้วเหมือนคนบ้า ความสุขอะ
เราไม่ได้บ้านะแต่เรามีความสุขเหมือนเราได้
จะเหมือนคนบ้า <laughs> เดี๋ยวพอเราอยู่ด้วยกันแล้วก็จะเป็นแบบนี้
ไม่ใครห้ามใครค่ะ
เออ
หลายรอบ
โอ
ขอบพระคุณด้ว้ ย
ย
อ่ะเอาเป็นว่า ช่วงของน้องซานต้าเนี่ย ต้องจบลงแล้วเออเวลาก้าวไปรวดเร็วเลยทีเดียว
อัดยาวอัดยาว
ฉะนั้นเดี๋ยวฝากกิจกรรมหน้าหน้าเลย
อัดยาว
เราจะได้พบกันอย่างแน่นอนเนาะฉะนั้นวันนี้ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับซานต้า น่ารักมากเดี๋ยวส่งน้องซานต้านะคะ ไปทำท่าก่อนมากด้านหลัง